สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสวนเกษตรน่านงัยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดาจะมาพูดถึงเรื่องของต้นกระชายขาวค่ะ ซึ่งต้นกระชายขาวนะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละสายพันธุ์นั้นมีลักษณะของลำต้นนั้นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ
ต้นกระชายที่ดานำภาพมาแชร์ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีรูปอยู่ 3 สายพันธุ์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีต้นกระชายสายพันธุ์อื่นนะคะ ก็นำมาแชร์คอมเมนต์แบ่งปันกันใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นกระชายแบบที่ 1 กันก่อนเลยค่ะ ต้นกระชายแบบที่ 1 นี้นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์รากกล้วยค่ะ พันธุ์นี้มักจะนิยมปลูกกันตามสวนนะคะ ในส่วนของโคนต้นนะคะ จะมีสีออกแดงๆแบบนี้นะคะ และในส่วนของใบค่ะ จะมีใบที่เป็นลักษณะสีเขียวทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้นะคะ ส่วนลักษณะของต้นที่ปลูกนะคะ ต้นมันนะคะจะแตกหน่อขยายออกไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่ากระชายขาวแบบนี้นะคะ มันจะเป็นพุ่มลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนลักษณะของหัวกระชายพันธุ์นี้นะคะ มันก็จะเป็นหัวยาวๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูต้นกระชายแบบที่2กันบ้างนะคะ กระชายแบบที่2นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบเป็นเหมือนปุ้มๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะหัวของมันนะแบบเหมือนจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ซึ่งกระชายแบบนี้นะคะ บางท่านก็จะเรียกว่ากระชายป่าค่ะ ซึ่งต้นแบบนี้เพื่อนของดานะคะ เขาสั่งมาจากทางภาคอีสานนะคะ ลักษณะของกระชายแบบนี้จะเป็นสีเขียวทั้งด้านหน้าและด้านหลังของใบค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกระชายขาวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามป่านะคะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะก็มีหลายๆท่านนะคะ ก็นำมาปลูก ตามบ้านตามสวนนะคะ ต่อมาก็มาดูลักษณะของต้นกระชายแบบที่3กันบ้างนะคะ ต้นกระชายแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่ากระชายป่าค่ะ ก็จะมีอยู่แถวเขตในป่าด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของต้นกระชายนะคะ หลังใบค่ะจะเป็นสีออกม่วงๆแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าใบนะคะจะมีสีเขียวค่ะ ส่วนลักษณะของหัวกระชายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นทรงปุ้มๆแบบนี้ค่ะ คือจะเป็นลักษณะเหมือนพองๆแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือความแตกต่างของลักษณะต้นกระชายและหัวกระชายทั้ง3แบบนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ลักษณะของต้นกระชายก็จะแตกต่างกันนะคะ ต้นกระชายขาวหรือว่าต้นกระชายเหลืองนะคะ จะมีความสูงมากกว่าต้นกระชายป่าค่ะ ส่วนหัวของกระชายนะคะ ก็จะมีลักษณะกระชายที่สีคล้ายๆกันค่ะ แต่กระชายป่านะคะ ก็จะมีพองๆแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นแบบทรงกลมอะค่ะ แต่กระชายขาวก็จะมีพองทรงกลมบ้าง แต่ว่ามีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนเนื้อด้านในนะคะ ถ้าดูจากภาพก็จะคล้ายๆกัน แต่เวลาหักดูค่ะ ลักษณะของกระชายขาวหรือว่ากระชายเหลืองนะคะ มันเหมือนจะเป็นแบบมีเส้นใยมากกว่ากระชายป่านะคะ และกระชายป่านะคะ รู้สึกว่าจะมีความฉ่ำน้ำค่ะ มากกว่ากระชายขาวค่ะ ดาได้ลองอัปโหลดคลิปนี้ลงไปใน YouTube นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณชินหงนะคะ ที่ได้คอมเมนต์ให้ข้อมูลว่ากระชายที่มหาวิทยาลัยมหิดลและโรงพยาบาลนำไปวิจัยเกี่ยวกับว่ายับยั้งเชื้อโควิด คือกระชายขาวหรือกระชายเหลือง ไม่ใช่กระชายแดง หรือกระชายป่าหรือกระชายดำ เพราะว่าสารสำคัญในกระชายขาวกับกระชายแดงนั้นไม่เหมือนกันค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่ากระชายแต่ละแบบก็จะมีประโยชน์และสรรพคุณเฉพาะตัวของแต่ละชนิดนะคะ หากท่านใดนะคะมีคำแนะนำติชมเสริมนะคะ ก็คอมเมนต์แชร์ข้อมูลกันที่ใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ ดาเองก็เพิ่งจะมาศึกษาเรื่องของกระชายเช่นกันค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ